เครื่องตัดหญ้า สี่หนึ่งหนึ่ง สตาร์ทติดยากนะ อาการแรกเลยสตาร์ทติดยาก อาการที่สองเนี่ยพอติดแล้ว เครื่องไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดินเบาไม่อยู่ด้วยนะสาเหตุเลยนะฮะ นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุครับ ลูกสูบเป็นรอย ลูกสูบเป็นรอยแล้วก็แหวนเนี่ยเป็นรอยนะฮะ เรามองดูแบบนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ชัดนะครับ อ่ะกล้องกับว่าโฟกัสบัตรนี่เอา มองดูแบบนี้มันอาจจะไม่ชัดนะครับสำหรับแหวนนะ แต่ว่าผมลูบดูเนี่ยมันเป็นร่องแล้วนะครับ เป็นร่องนิดนึงแล้ว ฝั่งนี้มีรอยเบรกนะครับ มีรอยเบรกแต่ยังไม่ถือว่าเป็นร่องนะแต่ตอนนี้เริ่มเป็นคลื่นนะครับคลื่นนิดหน่อย ส่วนในตัวนี้เนี่ยเป็นร่องเลยนะฮะเป็นรอยแบบชัดเจนเลยเห็นไหม ร่องรอยของมันเนี่ย นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เครื่องสตาร์ทติดยาก ติดแล้วเดินเบาไม่ได้นะครับ เร่งแล้วไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่ ส่วนปลอกสูบ ปลอกสูบเนี่ยเท่าที่รูปดูเออรูปดู ตรงนี้เนี่ยยังพอใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่าร่องรอยด้านในเนี่ยเป็นคลื่นแบบ คลื่นเยอะเลย ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นคลื่นนะฮะเป็นคลื่นเหมือนกัน รูปแบบรูป เนี่ยรูปแบบเหมือนผมพาทำเนี่ยนะไม่ใช่รูปขึ้นรูปลงนะถ้ารูปขึ้นรูปลงเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่ว่ารูป แบบนี้เนี่ยมันจะเป็นคลื่น ถ้าให้ดีนะครับงบประหยัด เราก็ เอากระดาษทรายเบอร์ละเอียดมาขัด นะครับ ขัดพอ ถูๆไถๆนิดๆหน่อยๆนะครับลบไปเนี่ยนิดนึงก็พอไม่ต้องขัดเยอะนะอย่าไปขัดเยอะครับ ไม่แนะนำให้ขัดเยอะนะเดี๋ยวมันหลวมเยอะจนเกินไปครับ ส่วนในตัวนี้เนี่ย เราไปซื้อลูกสูบแหวนมา เปลี่ยนใหม่ครับเราก็เปลี่ยนเข้าไปถ้าใครมีตัวขัดก็จะดีหน่อยครับ มีตัวขัดเหมือนกับร้านที่เขาขัดนะก็จะดีหน่อยเวลานั้นเราก็เอาสว่านขัดยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงนะครับ มันก็จะดีหน่อยถ้าใครมีแบบนั้นแต่ถ้าใครไม่มีก็เอากระดาษทรายลูบนิดหน่อยก็พอลูบเฉพาะจุดที่มันเป็นคลื่นนี่นะจุดที่ตัวไหนมันไม่เป็นคลื่นเราอย่าไป อันนี้นะฮะเพื่อนๆลบออกนิดหน่อยก็พอสำหรับงบประหยัด ถามว่าอ่ามันจะไม่สึกหรอเร็วหรอสึกหรอเร็วแน่นอนนะครับเพราะว่าลูกสูบตัวใหม่พอไปเจอกับ ร่องรอย ตัวเก่าที่มันยังพอมีอยู่เนี่ยก็จะทำให้มันเกิดการสึกหรอเร็วนะฮะ ถ้าจะให้ดีมีงบหน่อย ทั้งชุดเนี่ย สองร้อยกว่าบาทก็ถือว่าในราคาที่พอใช้นะครับใช้ได้ดีเลยแหละ นะฮะ ไม่แพงครับเพื่อนๆถ้าใครทำเองนะแต่ถ้า ใครที่เอาไปซ่อมนะครับอย่าเอาราคาที่ผมว่าสองร้อยหกสิบบาทเนี่ยไปเปรียบเทียบนะเพราะมันเป็นเฉพาะค่าอะไหล่เฉยๆนะครับ นะฮะท่านต้องบวกค่าแรงให้ช่างไปเนี่ย สักสองสามร้อยนู่นแหละเพื่อนๆรวมค่าเขาล้างอีกนะ ถ้าหากว่ามันแพงก็ซื้อไปทำเองนะครับ ทำไม่เป็นก็เอาไปให้ช่างทำตัวไหนที่ทำเองไม่เป็นมันไม่แพงหรอกเพื่อนๆนะ แต่ว่า อย่าไปอันนี้เองนะ คนที่ไม่อันนี้เลยก็อย่าไปแบบว่า อย่าไปหาทำดีกว่า เดี๋ยวมันจะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย หรือถ้าใครอยากลองก็ได้ แต่มันก็มีโอกแต่เราต้องยอมรับนะ เราไม่เคยทำเนี่ยแล้วเราไปทำใหม่ๆมันก็มีโอกาสที่จะพลาดได้นะครับเราต้องเผื่อด้วยนะสมมุติเอาซื้อมาชุดแรกเนี่ยอาจจะประกอบผิดตัวใดตัวหนึ่งแล้วมัน ใช้งานไม่ได้ใส่กิ๊บล็อกสลักกิ๊บล็อกไม่สุดแล้ว ใช้งานไปสักพักแล้วมันกระเด็นออกมาขูดกับเสื้อสูบเป็นรอยอีก แบบนี้นะมันก็มีโอกาสพลาดได้สำหรับมือใหม่หรือใส่ร่องแหวนไม่ตรงเนี่ย มันก็มีโอกาสพลาดนะครับใส่เข้าไปแล้วอ่าร่องแหวนไปทางไม่ผุดมันมันไม่ตรง บ่าของมันเนี่ยมันไม่ลงบ่าของมันก็ทำให้ชุดลูกสูบแหวนหักอีกนะครับแหวนหักยากอีกบัดนี้ แหวนหักยากอีกแล้ว เราก็ต้องไป เสียเงินซื้อมาอีกเพิ่มหนึ่งนะฮะซื้อมาอีกชุดหนึ่งแบบเนี้ย ก็ต้องยอมรับแต่ท่านก็จะได้ประสบการณ์แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มแค่นั้นเองครับผม